มามีเพื่อนๆได้มาสอบถามว่า ช่างปาน การเดินท่อน้ำสี่หุนเนี่ยประปาเนี่ยฝังฝังคอนกรีต ได้ไหม พื้นเนี่ย เขาจะไม่ต้องใช้สายยางลากไปให้มันยาวนะ ได้ไหมผมบอกว่าได้ครับ ตัวอย่างที่ผมไปทำมาเนี่ย ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ไม่มีการรั่วซึมเลย นะฮะ แต่เราทำต้องต้องทำด้วยความละเอียดนะฮะอย่าทำกันหลายคน ต้องตรวจสอบท่อทุกทุกท่อนที่มันลงไปเนี่ยมีการร้าวหรือเปล่าต้องแยกท่อไว้เลยครับ ขัดให้ดีอะไรดีใช้กาวดีพาร์ทของ เอส ซี จี นะฮะ ป้ายสองด้าน บิดเข้าหากันป้ายขอบอีก นะฮะแล้วเราเดินเราจะฝังเนี่ยเราต้องดูเวลาระหว่างก่อสร้างมีอะไรไปกระแทกเขาร้าวหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ใช้มายี่สิบห้าปีแล้วครับ ไม่มีปัญหาเลยครับ ฝังบนคอนกรีตพื้นชั้นบน จนดาดฟ้าเนี่ยใช้ท่อฝังหมดแล้วครับ ไม่มีปัญหาผมกล้า พูดได้ว่าไม่มีปัญหา บางคนก็บอกกลัวจะลึกกลัวจะ มีปัญหาผู้เดินลอยไม่ได้ดีบ้านสวย เดินท่อไปแล้วเสียโฉมหมดเลยครับ ต้องวิ่งท่อไปรอบเลยเจาะข้างผนังไปเรื่อยมันไม่เหมาะไม่เหมาะครับ ฉะนั้นถ้าเราทำด้วยความละเอียดนะครับ อย่าไปใช้ท่อเก่าท่อเก่านี่ตัดทิ้งไปเลยครับ ท่อที่เราจะเดินเราต้องแยกต่างหากมัดแยกต่างหากเลยครับ ข้อตรงข้อต่อก็ต้องของใหม่หมดครับ ฝังเลยฮะฝังแนวไหน ที่มันดูมันปลอดภัย อะไรเนี่ยฮะแล้วก็ ใช้ไปเนี่ยไม่มีปัญหาครับฝังได้ครับไม่ใช่ฝังไม่ได้ เจ้าของก็ลังเลฮะว่า ส่วนใหญ่ก็กลัวกันใช้เดินสายลอยกัน นะ เดินสายท่อลอยกันรอบบ้านเต็มไปหมดครับเกะกะมากนะ คือท่อที่มันอยู่ในคอนกรีตนะที่ที่ที่หุ้มมันนะฮะ ไม่มีใครไปรื้ออะไรมันนะอยู่ได้ตลอดไปครับ ครับอยู่ได้ตลอดไปเลยครับปลอดภัยด้วยแล้วเราก็ไม่เกะกะด้วย ไม่ต้องซื้อสายมาลากไปทางนู้นทางนี้ทีอะไรทีระวางตามจุดได้เลยครับ อ่า ซึ่งผมเคยลงคลิปอันนี้ไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ เพื่อนๆไม่ค่อยเชื่อใจโทรถามมาอีกครับ ผมได้ยืนยันว่าทำได้ครับ แต่ต้องใช้ท่อใหม่หมด ใช้กาว เอส ซี จี ที่เป็นกาวดีพาร์ทอย่างเดียวนะกาวกระป๋องใช้ไม่ได้นะครับ กาวกระป๋องที่เป็นน้ำใสๆนี่ใช้ไม่ได้ครับ เพราะเวลาเจอแรงอัดของปั๊มน้ำเนี่ยฐานไม่ไหวแล้วครับ แรกๆก็อยู่นานๆก็รั่วแล้วครับรั่วเราก็หาสาเหตุไม่ได้ก็เราเดินเป็นท่อลอยใหม่ มันก็เสียเสียเสียประโยชน์นะครับเสียประโยชน์เราทำทีเดียวให้มันดีไปเลยครับ นะฮะแล้วก็อย่างการเดินท่อพวกนี้เราไว้ใจช่างไม่ได้นะครับเพราะช่างที่เป็นเด็กหนุ่มๆต่างชาติมั่งเนี่ย ความละเอียดก็ เราผ่านงานมาเยอะเราต้องละเอียดกว่าเขา นะฮะ ทำไปเถอะครับปลอดภัยไม่มีปัญหา แล้วใช้ท่ออย่างดีของ เอส ซี จี หรือท่อน้ำไทยนะฮะสองสองยี่ห้อนี้ใช้ได้มาตรฐานสูงใช้ได้ครับผม ผมเลยเรียนให้เพื่อนๆได้ทราบอีกครั้งว่า เดินท่อ ฝังไปเนี่ยใช้ได้ครับแต่เราต้องเดินให้ตามที่ผมบอก ให้ละเอียดหน่อย อย่าไปไว้ใจพวกช่างเด็กๆหนุ่มๆอะไรพวกนี้ยังความละเอียดยังเทียบเราไม่ได้หรอกครับเราอายุมากแล้วผ่านงานมาเยอะกว่าเขาประสบการณ์มากกว่าเขา บางอย่างต้องดึงมาทำเองครับ ผมเลยเรียนสิ่งนี้สิ่งเหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับผม